สวัสดีครับผมเซลล์ป๊อตโยรัชดานะครับ วันนี้นะครับผมมีรถแนะนำนะครับผม สำหรับคนที่หารถ หรูออปชั่นจัดเต็มนะครับผมราคาถูกนะครับคันนี้เป็นรถ MG HS 1.5 Turbo รุ่น C นะครับผมเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็ สำหรับตัวรถนะครับผมด้านหน้านะครับผมดีไซน์สวยงามนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็ เขาจะให้ความหรูมาแบบกระจังหน้านะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับ คล้ายกับของรถ Mercedes-Benz นะครับผมจะเป็นคล้ายแบบ Demon Grille นะครับผม
Wow.
ก็ดูสวยงามดูแพงมากครับผม แต่ว่าราคาถูก เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของด้านข้างกันดีกว่านะครับผม ในส่วนของด้านข้างนะครับผมล้อนะครับจะเป็นล้ออลลอยขอบ 17 นะครับผมตรงไฟเลี้ยวด้านข้างตรงกระจกก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับผม ประตูจับนะครับผม Keyless Entry นะครับ ส่วนหลังคาก็จะเป็นราวหลังคาแบบนี้สไตล์ SUV นะครับผมก็ดูสวยงามนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์คันหนึ่งที่น่าใช้เลย เดี๋ยวต่อมามาดูในส่วนของด้านหลังกันนะครับ ครับในส่วนของด้านหลังนะครับผมก็ นี่นะครับผมจะเห็นแบบสีแดงๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับผม โลโก้ MG HS นะครับ ประกอบกับสปอยเลอร์หลังที่ดูโฉบเฉี่ยวสปอร์ตนะครับผม เดี๋ยวพาดู ด้านท้ายนะครับ ว่าจะกว้างแค่ไหนนะครับ นี่นะครับผม ในส่วนของด้านท้ายก็ เป็นรถ SUV อเนกประสงค์คันหนึ่งนะครับ สามารถบรรจุของได้เยอะ หรือว่าถ้ายังไม่เพียงพอนะครับ สามารถพับเบาะได้นะครับผมเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะครับ ต่อมามาดูในส่วนของด้านในกันเลยนะครับ ครับผมเข้ามาด้านในนะครับผมก็จะสัมผัสถึงความกว้างสบายนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม ในส่วนของแอร์ ก็ปรับดิจิตอลนะครับผมปรับผ่านหน้าจอกลางได้ด้วย จอกลางนี่ก็คือกว้างนะครับ สามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับผม ในส่วนของโหมดการขับขี่ก็ มีโหมดปรับ เวลาลงทางลาดชันนะครับผม เบรกมือไฟฟ้านะครับ ส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม ก็เป็นพวงมาลัยหนังแบบ ท้ายตัดคล้ายรถยุโรปนะครับผมแบบให้ความหรูอีกในระดับหนึ่งนะครับผม ที่สำคัญนะครับรถคันนี้เลขไมล์นะครับ66,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ด้านหลังกันนะครับผม พอมาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นว่าพื้นที่นั่งนะครับ กว้างนะครับ กว้างแล้วก็ดูในส่วนของหลังคาบนนะครับ ผมว่าสูงมาก ผมว่าคน สูง 190 นี่นั่งได้สบายนะครับ ผมบอกเลย แล้วก็มีแอร์หลังให้นะครับ ผมด้านหลังปรับ แยกซ้ายขวานะครับ เย็นสบายเลย มีช่องเสียบไฟให้ 2ตำแหน่งนะครับผม แล้วก็มีลำโพงตรงประตู ด้านบนด้านล่าง ตรงนี้นะครับ ผมมีที่พักแขนนะครับผม ดูหรูแพงมากเลยนะผมบอกเลยเบาะหนังสวยไม่โทรมนะครับผมนี่ครับ ตรงนี้วางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับผม ตรงนี้เปิดขึ้น เก็บของได้นะครับตรงนี้หรือว่าอันนี้น่าจะใส่ก้นบุหรี่ก็ไม่แน่ใจ ก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่ากว้างขวาง ดูสบายดูแพงนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับผมในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมดูสวยใหม่มากนะครับผมไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับผม ก็คันนี้นะครับผมรับประกันโครงสร้างนะครับผมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะครับผมแล้วก็ถ้าสนใจนะครับผมรถ MG HS 1.5 Turbo รุ่น C คันนี้นะครับผม ราคาเพียง 399,000 บาทเท่านั้นนะครับผมคุณได้ขับรถหรู ออปชั่นจัดเต็มนะครับผม ก็ถ้าสนใจติดต่อมาที่ 0893295666 บอสนะครับผมหรือว่าติดต่อทางเพจของโยรัชดาสำนักงานใหญ่สาขานิมิตใหม่ครับขอบคุณมากสวัสดีครับ